สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับของแม่หมูสุขุสุขคนมือนี่ก็มาพบพ้อกันกับแม่หมูหลังหวยออกนะคะ คุณผู้ชมคุยกันหลังหวยออกอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะคะ เฮ้ยเป็นจังไดพี่น้องแม่หมูรุ่นเกือบใจขาดพี่น้องเอ้ยวันนี้เนาะค่ะน้อง เลขมักก็คือจังแม่หมูบอก เลขมักเข้าดันไปตรงกับเลขวัด เพิ่นเนาะค่ะเนาะเลขวัดเพิ่น เฮาก็เลยหาซื้อบ่ได้พี่น้องจริงๆแล้วเลขเก้าสาม ในช่องของแม่หมู ให้เกือบทุกคนพี่น้องให้ถือเกือบทุกคน เลขเก้าสามแม่หมูขี่คุยบ่ขี่คุยบอกว่าเลขในคนในช่องเจ้าของคลิปในช่องเจ้าของให้ถือเกือบทุกคนแม่หมูมีตัวอย่างมาอ้างอิง กระดาษแผ่นเก่าค่ะพี่น้องกระดาษแผ่นเดิมที่แม่หมูสรุปหวยเมื่อคืนนะคะ อันดับแรกเลยนะคะสูตรของป๋าแขกเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าใครได้เบิ่งสูตรของป๋าแขกนะคะสูตรของป๋าแขกไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะสูตรสามสิบสองพี่น้องสูตรสามสิบสองนะคะบวกลบสามสิบสองนะคะงวดที่แล้วออกศูนย์เจ็ดแม่นว่าพี่น้องศูนย์เจ็ดบวกสามสิบสองเท่ากับสามสิบเก้าพี่น้องเข่าเต็มเต็มว่าต้องกลับพี่น้องเอ้ยอดซ่อนหลายป๋าแขกสุดรอข่อยเทิงรอเทิงเดียวเหล็กแม่นเนาะค่ะพี่น้อง เจาะตามต่อเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแม่หมูสิไปตามต่อสูตรป๋าแขกให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อสูตรป๋าแขกให้มางวดแรกเข้าเต็มเต็มเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ มาเบิ่งต่อสูตรผู้ใดอีกเนาะสูตรผู้ใดอีกเนาะสูตรพ่อหมูพี่น้องเอ้ยให้เลขบ่เคยเข้าถืกแม่หมูจมให้เที่ยเดียวเข้าเบิดทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเอ้ย วิ่งสามมาสั่นพี่น้องพ่อหมูให้เฮามาเพิ่นสรุปเลขเพิ่นเนาะเพิ่นว่าเด่นสามมาสั่นพี่น้องเด่นสามวิ่งสาม วิ่งสามจับคู่ให้หกสามแปดสามเก้าสามแล้วก็ห้าสามมาสั่นพี่น้องเอ้ยเลขพ่อหมูเข่าเต็มเต็มค่ะพี่น้องอย่างที่แม่หมูบอกนะคะคุณผู้ชมเลข ทุกคลิปเนาะทุกคลิปในช่องของแม่หมูนะคะเราปล่อยออกไปก่อนที่เลขวัดดังจะออกมานะคะคุณผู้ชมก่อนที่เลขวัดดังจะออกมานะคะคลิปของแม่หมูลงไปตั้งแต่หลังหวยออกนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่สำหรับท่านที่เข้ามาดูใหม่ที่ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ของแม่หมูนะคะเลขของแม่หมูปล่อยออกไปก่อนเลขวัดดังจะออกมานะคะแต่ดันไปตรงกันเนาะ บอกเลยว่างวดนี้ช่องของแม่หมูเข้าเกือบทุกสำนักเลยก็ว่าได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อโดยเฉพาะสุดหล่อพระเอกของแม่หมูนะคะพระเอกของแม่หมูเข้านะคะวิ่งบนสาบนสามล่างสามเข้าเต็มๆเลยแล้วก็จับคู่ให้เก้าสามเนาะที่เข้ามาเนาะค่ะกดติดตามพ่อหมูได้นะคะพ่อหมูมีช่องของตัวเองนะช่องชื่อว่า ช่องร้านส้มตำพ่อหมูตกครกเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้เราแน่เราสิได้มีกำลังใจเนาะค่ะเนาะเพื่อเราสิได้มีกำลังใจคำนวณให้งวดหน้าเนาะค่ะเนาะงวดหน้าพ่อหมูได้แล้วนะคะกดติดตามไว้เลยค่ะเดี๋ยวแม่หมูสิลงให้อีกจักมือสองมือนี่ละค่ะได้แล้วพี่น้องได้แล้วหลังจากที่หวยออกก็คำนวณให้เลยว่าสั่นพี่น้องย่านแฟนครับหาซื้อบ่ได้ซื้อไปเลยเด้อพี่น้องงวดนี้ซื้อไว้แต่เนิ่นๆเลยเด้อเพื่อมันไปตรงกับเลขสำนักใดอีกเนาะค่ะเนาะอาเทียเลขอัน ซื้อก็คือเก่านั่นแหละพี่น้อง คันแม่นซื้อไว้ตั้งตั้งเนิ่นๆเขาเจ้าก็คืนเฮาคือเก่าแหมก็สิว่าจั่งซั้นแหมแม่หมูก็ซื้อไว้คือกันเด้เก้าสาม
อ่าเดี๋ยวจะรถนะลูก
ขอยบ่มักแฮงซื้อไปแล้วเขาเจ้าก็เอามาคืนแม่หมูก็เลยบ่ได้ได้นำได้นำไผได้นำหลานได้นำหลานอยู่ฮ่องกงขายเลขอยู่ฮ่องกงแม่หมูโทรไปซื้อนำเขาเจ้าได้ก็บ่หลายดอกเพิ่นก็ว่าอยู่พุ่นอยู่พุ่นก็อั้นคือกันเนาะค่ะเนาะคือว่าน่ะมีคนไทยอยู่ไสเพิ่นก็เบิ่งเพิ่นก็ฮู้เพิ่นก็เห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอ้าต่อไปยังมีเลขผู้ใดอีกเนาะ
หมูกินข้าวบ่
เลขผู้ใดอีกเนาะในสองแม่หมูที่เขาเลขผู้ใดอีกเนาะ เลขอาจารย์หำใหญ่แม่พี่น้องอาจารย์หำใหญ่งวดที่แล้วนะคะให้เจ็ดบนและล่างนะคะเข้าทั้งบนทั้งล่างงวดนี้อาจารย์หำใหญ่บอกว่าเน้นเก้านะคะเด่นเก้าวิ่งเก้าได้กำไรแน่นอนนะคะอาจารย์หำใหญ่จับคู่ให้เรานะคะกระดาษเล่มนี้ที่แม่หมูสรุปหวยเมื่อคืนนะคะเลขอาจารย์หำใหญ่จะมีเก้าศูนย์กับเก้าสามแค่นี้นะคะคุณผู้ชมเด่นๆก็จะมีเก้าศูนย์กับเก้าสามนะคะของอาจารย์หำใหญ่นะคะคลิปอาจารย์หำใหญ่แม่หมูลงไปตั้งแต่ได้เกือบสิบวันแล้วค่ะคุณผู้ชมเลขตัวเดิมตัวเดียวไม่เปลี่ยนแปลงนะคะเดี๋ยวกดติดตามไว้นะคะงวดหน้าเดี๋ยวแม่หมู จะลงให้ค่ะสำหรับเลขอาจารย์หำใหญ่สำหรับอ่า งวดนี้นะคะแม่หมูขออนุญาตเด้อค่ะพี่น้องเด้อขออนุญาตปักหมุดเลขบัญชีของอาจารย์หำใหญ่ไว้ให้คุณผู้ชมเนาะเผื่อใครที่อยากโอนเป็นกำลังใจให้อาจารย์หำใหญ่จะได้ไม่ต้องต้องทักมาถามแม่หมูนะคะเผื่อแม่หมูไม่มีเวลาตอบเนาะเผื่อแม่หมูไม่มีเวลาตอบเผื่อท่านที่อยากให้นะคะท่านที่ไม่ไม่ไม่ให้ไม่เป็นไรนะคะแม่หมูปักไว้เฉยๆนะคะเผื่อใครที่อยากให้จะได้ไม่ต้องทักมาถามแม่หมูแล้วก็รอกว่าแม่หมูจะตอบเนาะก็ปักหมุดไว้ให้เลยแล้วกันเนาะค่ะเนาะเอา ต่อมานะคะ ต่อมาปู่เขียนให้ปู่สองวัดพี่น้องปู่สองวัดเขียนให้ตัวเดียวกันเลยนะคะสามแปดสามเก้านะคะวัดหนึ่งที่แม่หมูบอกว่าเอาหมอทำมาทำนะคะก็ได้แค่สามแปดกับสามเก้าเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็นี่นะคะที่เพื่อนไปทำบุญนะคะเพื่อนสาวเพื่อนสาวพาน้องชายไปบำเพ็ญประโยชน์นะคะไปบำเพ็ญตนเนาะปู่ก็เขียนให้นี่นะคะปู่เขียนให้ก็เข้าสามเก้าเต็มเต็มเลยเด้อพี่น้องเด้ออ่ะกดติดตามไว้งวดหน้าแม่หมูสิพาเพื่อนสาวไปทำบุญแล้วก็สิไปขอเพิ่นมาอีกเด้อพี่น้องเด้อเนาะแม่หมูจัดให้ค่ะที่ไหนเข้าที่ไหนเด่นที่ไหนดังที่ไหนโดนแม่หมูจะพาไปนะคะคุณผู้ชมอ่ะ ต่อมานะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็น เลขอาจารย์อ้วนว่าซั่นพี่น้องกับฟังแหน่กับเบิ่งแหน่เลข เลขช่องของแม่หมูนะคะ อย่างที่บอกเข้าเกือบทุกสำนักเด้อพี่น้องเด้องวดนี้เด้อใครที่ได้ดูแม่หมูสรุปหวยเมื่อคืนนะคะ สรุปหวยเมื่อคืนกระดาษแผ่นนี้ยังเป็นกระดาษแผ่นเดิมไม่มีเพิ่มเติมหรือเขียนใหม่เด้อพี่น้องเด้อเอาเลขอาจารย์อ้วนที่เพิ่นให้เฮามาเนาะฝันเห็นสามงามสามงามจักสิให้แม่หมูตีอันใดมาพี่น้องสามงามกับสามสามมันสามหยังพี่น้องสามงามฝันเห็นสามงามเนาะค่ะเนาะฝันมาได้แท่งป่า แท่งป่าขึ้นมา เพิ่นก็ตีให้เฮาเนาะค่ะแต่มีแต่ว่าสามสองสามเจ็ด เนาะเจ็ดสองแล้วเลขสามเก้ามาแต่ไสเลขความฝันงวดที่แล้วนั่นเด้พี่น้องเพิ่นฝันว่า ขึ้นรถไฟตู้รถไฟข้างตู้ขบวนรถไฟเขาเขียนไว้ว่า สามเก้าสองหกว่าสั่นเพิ่นบอกแม่หมูว่าตามให้ผมนำแน่ว่าสั่นตามให้ผมนั่งแม่ผมยังคิดต่อคิดนำอยู่คือเก่านั่นล่ะเลขความฝันงวดก่อนส่วนมากอาจารย์อ้วนเล่าสิฝันก่อนแล้วสิออกที่หลังกับว่าแน่ค่ะพี่น้องงวดหน้าเด้อค่ะเด้องวดหน้าเลขอาจารย์อ้วนตัวนี้จดไว้เด้อพี่น้องเด้อหรือจังใดแม่หมูสิมาลงให้อีกที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อสำหรับงวดหน้าเด้องวดนี้นะคะเข้าเต็มๆเดี๋ยวแม่หมูก็ขออนุญาตปักนะคะปักเลขบัญชีของอาจารย์อ้วนให้คุณผู้ชมนะคะอย่างที่บอกเผื่อใครที่อยากโอนให้อาจารย์นะคะเผื่อใครที่อยากให้โอนโอนให้อาจารย์อ้วนหรือว่าอาจารย์หำใหญ่จะได้ไม่ต้องทักมาถามแม่หมูหลายๆรอบนะคะแม่หมูถือโอกาสปักไว้ให้เลยนะคะปักไว้ที่ใต้คลิปให้เลยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับอาจารย์อ้วนนะคะอาจารย์ผู้อยู่ในศีลกินในธรรมให้หวยในช่องแม่หมูมายังไม่เคยพลาดเด้อค่ะพี่น้องเด้อยังไม่เคยพลาดนะคะย้ำนะคะงวดหน้ากดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแม่หมูสิไปตามต่อให้อีกค่ะพี่น้องคะอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะแม่หมูกะ กะดีใจคือกันนั่นแหละค่ะดีใจคือเก่าเนาะดีใจนำผู้ถือ เสียใจนำผู้ซื้อบ่ได้ เสียใจนำผู้ซื้อได้เครื่องเดียวพี่น้อง เจ้าแม่หมูสิว่าจังใดเลขเจ้าของเลขความมักเอาตรงๆเลขแม่หมูสรุปแม่หมูบอกแล้วก็เน้นแล้วก็ย้ำมาแต่ใดมาแต่ไหนแต่ไรว่าแม่หมูชอบศูนย์ห้า เก้าสามแปดสามแม่หมูชอบอยู่แค่สามตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อที่แม่หมูสรุปมาทุกคลิปเลยนะคะพูดมาที่แม่หมูบอกลงคลิปว่าเออความชอบความชอบของแม่หมูแม่หมูชอบตัวไหน แม่หมูก็จะบอกคือหรือว่ามีคุณผู้ชมคอมเมนต์มาใต้คลิปของแม่หมูแม่หมูอ่านทุกคอมเมนต์นะคะคุณผู้ชมอ่านทุกคอมเมนต์มีคนถามว่าแม่หมูงวดนี้ชอบตัวไหนแม่หมูก็พิมพ์บอกไปว่าสามเก้ากับศูนย์ห้าแม่หมูชอบแค่สองตัวนี้ค่ะแล้วแม่หมูก็ซื้อแค่สองตัวนี้นะคะไม่ได้ซื้อตัวอื่นค่ะชอบตัวไหนซื้อตัวนั้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่หมูเพื่อที่แม่หมูจะได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆหรือว่าคลิปเด็ดๆสำนักไหนดังนะคะแม่หมูก็จะรีบเอามานำเสนอให้คุณผู้ชมดูกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมนะคะเช่นเก่าเช่นเคยอยู่ดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณสวัสดีค่ะ